ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกหลัง ขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจมวยตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับการวิเคราะห์มวยของผมเป็นการวิเคราะห์โดยละเอียดยิบในทุกประเด็นนะครับแล้วก็หวังผลในเรื่องของให้กรรมการชูมือไปเลยนะครับนะเพราะว่าบางครั้งบางคราวคนเรา ลุ้นเชียร์มวยอยู่หน้าตู้ไม่สามารถที่ออกตัวได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเราอยู่ตัวถูก ในช่วงระหว่างเดินทางยกที่หนึ่งถึงยกที่ห้าอาจจะตกเป็นรองบ้างเป็นต่อบ้างนะครับนะ แต่สุดท้ายถ้ากรรมการชูมือตัวที่เราเข้าตัวที่ผมชี้ตัวที่ผมวิเคราะห์ไว้ เราก็จะกลายเป็นผู้ชนะอยู่ดีนั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าเกิดว่าผมฟันธงหลังช่าง ทำใบเขียวออกมาแล้วชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามก็รับทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับมวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทรายเดือน ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวครับเดือนละหกร้อยบาทบริการใหม่ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงมากครับตอนนี้ครับนะก็สมัครกันมาเยอะเลยครับนะฟังเฉพาะช่องเจ็ดเพียงช่องเดียวเป็นมวยหูนะครับเป็นมวยหูก็คือท่านเดินเข้าตู้แล้วก็มีผมพกผมเข้าไปด้วยนะครับนะซึ่งผมเองจะพากมวยช่องเจ็ดในเวทีนะครับการันตีว่า วิเคราะห์มวยช่องห้าไว้ให้ด้วยนะครับคู่ห้าไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามวยมีหล่นหลับนับน็อกนี่ก็ได้เปรียบนะอาทิตย์นี้นี่ผมก็ดูว่ามีโอกาสที่จะหล่นหลับนับน็อกกันได้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะวิเคราะห์วิเคราะห์มวยคู่ที่ห้าไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นมีผมฟังเข้าไปลุ้นเชียร์มวยช่องเจ็ดและมีผมไปด้วยก็การันตีว่าไม่มีเป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผมพากมวยในเวทีช่องเจ็ดเสียงระฆังดังชัดเจนนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านฟังหูไหนฟังหูใครแล้วฟังช่องเจ็ดแล้วไม่มีเสียงระฆังดังนี่แสดงว่าไม่ได้พากในช่องเจ็ดเสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับนะอย่าไปฟังนะครับเพราะว่าช่องเจ็ดนี่เขาเปิดให้เข้าแล้วนะครับนะถ้าใครยังฟังแล้วไม่ได้ยินเสียงระฆังดังนี่ก็แสดงว่าไม่ได้เข้าไปพากในช่องเจ็ดนะครับช่องเจ็ดได้เข้าฟรีนะถ้าเกิดว่าเข้าฟรีแล้วมวยหูที่ท่านฟังอยู่นี่ยังไม่เข้าอีกนะครับนะเข้าฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับนะ เรายังไม่ไปพากในเวทีช่องเจ็ดอีกก็ไม่ต้องฟังเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นจะเสียเปรียบอย่างแน่นอนนะครับผมเองก็ตั๋วแพงๆผมก็เข้านะครับนะเพราะฉะนั้น มีผม ไปลุ้นมวยหน้าหน้าตู้แล้วมีผมไปด้วยนะครับช่องเจ็ดการันตีว่าสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ลายเสียงมีสองกลุ่มครับลายเสียงวัน เสาร์อาทิตย์นี่ก็เดือนละสี่ร้อยบาทแล้วก็ลายเสียงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ความไวระดับ ห้าจี นะครับนะก็เป็นรองมวยเล็กน้อยก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถติดต่อผมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก ซึ่งอยู่ใต้คลิปนะครับใบเขียวก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับนะผมพากย์ว่าแบบไหนอย่างไรสามารถหาฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับสัปดาห์นี้ก็จะบันทึกเสียงการพากย์ในเวทีช่องเจ็ดมาให้ลง YouTube ให้ฟังกันนะครับนะซึ่งการบันทึกภาคบันทึกการพากย์นี่ก็ถือว่า เป็นการพากย์มวย จริงนะครับนะตามสถานการณ์จริงณเวลานั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นฟังแล้วนี่ถ้าเกิดว่าสู้ได้ก็ติดต่อมาสมัครกันได้นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่สองนะครับนะวันนี้ผมก็คัดมวยช่องเจ็ดมาให้หนึ่งคู่นะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแดงก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสต์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบู๊บนเข่าในครับลูกครับได้เก็บกันวุฒิของผู้ชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับอาวุธเวลาแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ออกได้ดีนะก็หมัดหนักต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะวุดว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เดินมวยก็มีอาวุธนำนะเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีกดคอตียัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกนะครับนะแล้วก็มีขวางหน้าก็ดูว่าดูว่าขวางหน้าอาจจะไม่เก่งมากนะครับนะแต่ก็มีลูกขวาง ขวางหน้ากับกวาดบีบออกข้างหรือว่าตีเข่าโต้เข่าในเหลี่ยมตัวนี่ก็ถือว่าดีครับนะเหลี่ยมในก็ถือว่าหักล้มเตะทีก็ถือว่าเก่งนะมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ครับสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านก้องสุรินทร์ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากจังหวัดสุรินทร์ปี หกหก ชกไปแล้ว ห้า ครั้งก็ ชนะ สาม นะครับแมตช์เป็นการชนะ หนึ่ง ครั้งในยกที่ สี่ และก็แพ้คะแนน สอง ครั้งนะครับชกช่องเจ็ดมาแล้วทั้งหมดนี่ แปด ครั้งนะครับแล้วก็ชนะ สี่ และก็แพ้ สี่ นะครับเป็นการชนะ หนึ่ง ครั้งในยกที่ สี่ที่ช่องเจ็ด ชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดใน ยี่สิบ ครั้งชนะน็อกยก สาม ครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับนะเพราะว่า ไม่เคยแพ้น็อกใครนั่นเองนะครับแล้วก็น้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับนัดนี้ชกหนึ่งร้อยสิบหกก็บีบลงมาเล็กน้อยแต่ว่าน้ำหนักเต็มเวทแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการรุดของชกทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่พอใช้ได้นะครับหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ดูว่ายังจะเป็นรองในเรื่องของเหลี่ยมตัวนะครับ เดินมวยนี่ก็ มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมัดตีกดแขนไล่แขนดูว่าจะแต่งตัวช้ากว่าเล็กน้อยนะครับมีขึ้นคอมีลงเอวตามจังหวะมวยนะครับนะแล้วก็โดนหนักๆแรงๆก็มีวูบว่าเปรโรนชวนเสียวค่ายนะครับนะแต่ว่าโยนเข่าแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับนะโดนของหนักของแข็งของแรงก็มีวูบว่าเปรรวนนะครับ หัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านทองลำพูนปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนก็ต่ำกว่า สาม เซนจากจังหวัดลำพูนก็สไตล์มวยเหนือนะครับนะหัวจิตหัวใจนี่เต็มร้อยแน่นอน ปล่อยๆก็ ห้าสิบสาม กิโลกรัมก็ปล่อยๆนี่จะเป็นรองทางด้านของผู้ชก หนึ่ง กิโลกรัมนะครับนะเวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดนี้ชก หนึ่งร้อยสิบหก ก็ถือว่าเต็มเวทนะครับนะปี หกหก นี่ก็ชกไปแล้ว สาม ครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการชนะน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามและก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับชกช่องเจ็ดมาแล้วห้าครั้งนะเพราะว่าชกมารอบปูนเสือตัวล่าสุดมานะครับนะก็ชนะที่ช่องเจ็ดนี่สามครั้ง และก็แพ้ที่ช่องเจ็ดนี่สองครั้งนะครับนะชนะที่ช่องเจ็ดนี่ก็เป็นการชนะน็อกที่ช่องเจ็ดใน สามครั้งได้ชนะน็อก ชกช่องเจ็ดห้าครั้งชนะน็อกทั้งชนะสามครั้งเลยนะไม่เคยชนะคะแนนที่ช่องเจ็ดแล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งชกไปที่เมืองกรุงมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับชนะน็อกคู่ชกสามครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันนะครับมวยคู่นี้โอกาสที่จะชกครบกันห้ายกก็มีสูงมากๆนะครับนะเพราะว่าทั้งคู่เป็นมวยที่ หัวจิตหัวใจพอๆกันนั่นเองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนั้นเป็นมวยซ้ายนะครับนะซึ่งคนละทรงกับทางด้านของอทองลำพูนซึ่งเป็นมวยขวานะครับผมก็ไปไล่ดูคลิปการชกทั้งเจ็ดครั้งในเวทีเมืองกรุงของทางด้านทองลำพูนเมื่อชกกับมวยซ้ายและเป็นอย่างไรนะครับนะเพราะว่าทางด้านของทองลำพูนชกกับมวยซ้ายเพียงครั้งเดียวนะครับนะก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนนะครับนะทางด้านของทองลำพูนนี่เป็นฝ่ายแพ้คะแนนให้กับทางด้านของแก่นเหล็กสโชคมีชัยวันนั้นชกจัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์รายการศึกอมรินทร์เมื่อวันที่ยี่สิบสอง กันกรกฎาคมหกหกที่ผ่านมานี่เองนะครับนะวันนั้นนี่ก็โดนแข้งซ้ายนี่บังไม่ได้เลยครับนะเพราะฉะนั้นดูว่า เจอกับมวยซ้ายนี่ทางด้านของ <coughs> ทองลำพูนก็ชกลำบากนิดหนึ่งนะครับ <coughs> สำหรับมวยคู่นี้นะครับนะก็คงจะคู่คี่สูสีเพราะว่าทั้งคู่นั้นหัวจิตหัวใจก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับทางด้านของฝ่ายแดงก็สุรินทร์ซ้อมอยู่ที่ค่ายชอห้าพยัคฆ์นะครับผมได้มีการสืบมาเป็นอย่างดีพบว่าเด็กนี่ขยันซ้อมมากๆนะครับนะขยันก็คือซ้อมก่อนเลิกทีหลังนะครับนะแล้วก็ตั้งใจที่จะชกในนัดนี้มากๆนะครับนะก็ถือว่า เข่าในนะครับนะเข่าในนี่ดีกว่าวงนอกก็คู่ขี้สูสีนะต้นๆก็คงจะพลิกไปพลิกมานะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินหมัดหนักแรงนะต่อยหมัดตูมตามโครมครามเข้าไปนี่ก็ดูว่าทางด้านของฝ่ายแดงก็อาจจะมีวูบวาบเปลี่ยนได้แต่ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนก็ดูว่าน่าจะทนได้นะครับนะส่วนเข่าในนี่ผมดูว่าทางด้านของก้องสุรินทร์นั้นเหนือกว่าชัดเจนเพราะว่าเหลี่ยมเข่าในดีกว่าและก็ ลูกยัดไส้ลูกขวางหน้านั้นดีกว่าเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่มีขวางหน้าสู้และก็โดนหนักแรงๆก็ลงเอวและก็สะดุ้ง วูบว่าเปรรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมนะครับ ชี้ตัวชอบหลังชั่งนะครับชี้ตัวชอบก่อนชั่งนะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์และให้ทางด้านของก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเล่นๆของช่องเจ็ดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับนำมวยคู่นี้ก็ผมเองก็จะให้สมาชิกที่เสียค่าบริการให้ผม ในการเป็นสมาชิกก็ให้ทางด้านของก้องสุรินทร์เป็นมวยเด็ดด้วยนะครับยกเว้นว่า พรุ่งนี้การลุ้นการชั่งน้ำหนักนี่อาจจะมีปัญหาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าเกิดว่าการชั่งน้ำหนักไม่มีแบบไหนอย่างไรที่จะเป็นเหตุให้เปลี่ยนแปลงได้นะครับนะผมเองก็การันตีว่าจะให้ทางด้านของก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นนะครับนะก็เป็นข้อมูลเดียวกัน ที่จะนำไปใช้กับสมาชิกนะครับนะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์มวยของผมนั้นเป็นการวิเคราะห์ที่จริงใจกับทุกท่านนะครับ ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับนะก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์มวยเด็ดตัวเดียวเล่นให้เลยนะครับนะผิดถูกแบบไหนอย่างไรผมการันตีว่ามวยคู่นี้ ข้าวแดงเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีราคาสี่ห้าหนึ่งให้ออกตัวนะครับนะพอเรามีราคาดีๆเราก็ออกตัวกันไปนะครับนะหมัดมวยไม่มีแน่นอนในเวทีให้คนเข้าเชียร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นมวยรองนี่จะมาแรงนะครับนะมวยรองจะมาแรงทำนิดทำหน่อยในเสียงเชียร์จะดังกรรมการก็จะตกใจได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ราคาดีๆสี่ห้าหนึ่งแล้วก็ไม่ออกตัวจะมาโทษผมไม่ได้นะครับถ้ามวยเกิดพลิกแพ้นะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ